ยัดไปเลยลูก
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ผู้ติดตามช่องสาวหนุ่ยค่ะเฮ็ดป่าทุกคนนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะสิเป็นคลิปง่ายๆของสาวหนุ่ยที่เฮ็ดหว่างแลงนี่ล่ะค่ะมื้อนี้ก็ว่าสิเฮ็ดลาบเป็ดสู่ลูกกินนะคะตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนของการทอดใบบักกูดเด้อค่ะพี่น้อง ก็ทอดทอดทอดไปละค่ะ ระหว่างนี้นะคะสาวหนุ่ยอยากสิมีเรื่องสิเว้ากับพี่น้องแหน่จักหน่อย หลายคนอาจสิได้ยินเรื่องราวที่หนุ่ยได้ประสบพบเจอมาเนาะค่ะเนาะบ่มีหยังค่ะหนุ่ยก็สู้ต่อไปนะคะเพราะหนุ่ยเชื่ออย่างหนึ่งว่าความจริงเป็นสิ่งไม่ตายแล้วพวกที่มันพูดโกหกแล้วสักวันหนึ่งพูดปดไปเรื่อยๆนะคะมันจะรัดคอตัวมันเองตายตอนนี้ก็เห็นแล้วค่ะว่าเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะกะจั่งใดกะ บ่จำเป็นต้องเชื่อหนุ่ยทุกเรื่องค่ะ จั่งใดก็เบิ่งไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะว่ามันเป็นแบบใดจั่งใดกันแน่ เว้าหลายเดี๋ยวเขาก็สิว่าดึงดราม่ามาดึงช่องเจ้าของช่องหนุ่ยมันเป็นช่องน้อยๆค่ะหนุ่ยก็เฮ็ดของหนุ่ยไปเรื่อยๆล่ะค่ะเฮ็ดไปเรื่อยๆบ่ต้องฟ้าวบ่ฟ้าวเลยค่ะ เป็นขั้นตอนของการคั่วเป็ดค่ะพี่น้องเป็ดนี่หนุ่ยหั่นนะคะบ่ได้สับเด้อค่ะหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะหนุ่ยว่าเวลาเคี้ยวมันได้รสชาติของเป็ดมากกว่าเด้อค่ะเป็นตากินบ่คะเป็ดนี่ได้มาจากได้มาจากเรือนเจ้าของนี่ล่ะค่ะตาเลาเลี้ยงไว้อยู่ข้างล่างเลาบอกให้ไปจับขึ้นมาสองโตนะคะ อ้าวไปเลยไม่ต้องมาใกล้ไปเลย ไม่สวัสดีครับแม่ด้วย ไม่รักแล้ว จัสเปอร์ อย่า อย่าครับ อย่าครับ
นี่ตรง
ไม่ขอสวัสดีครับก่อน ดีครับก่อน เร็ว สวัสดีครับแม่นุ้ยก่อน ไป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 หนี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  หนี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  เออ หนี หนีไปเลย เอ้า หนีไป หนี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  <laughs> ร้องเพลงช้างช้างหน่อย ช้างช้างด้วย ไม่ต้องมาดูตัวเองแม่ถ่ายเนี่ย จังจังจังนี่เด้อ จังน้องเคยเห็นจ้างหรือเปล่า ไหนอะไรอีก อย่าเอากระเทียมแม่ไป เอามาคืน มาแม่ขอมา หวีปักอันนี้ เอามาเร็ว เอากระเทียมมา ขอบคุณครับ ขอบคุณนะคะ ไปไหนก็ไปเลยครับ ไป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  ไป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  เครื่องปรุงเพิ่นก็มีบ่หลายค่ะ หอมแดงบักพริก โอ้ยเว้าบ่ทัน ตัวนี้ก็พริกแห้งที่ทอดไว้นะคะกับใบบักกูด แซ่บแซ่บพี่น้อง อันนี้ก็เป็นต้มกระดูกมันเด้อค่ะ แฟบนี่พร้อมรับประทานแล้วค่ะ สิบอกว่าเปื่อยละลายในปากเลยค่ะ จัดเปิดสอบแห้ง เป็นยังจะสอบกินน้ำซุปปุ๊ลูกชายคนนี้ของสาวหนุ่ยนะคะพี่น้อง แล้วนี่ก็มาเก็บผักค่ะ ผักนี่ก็สวนอยู่สวนข้างล่างค่ะ อยู่เรือนล่างนะคะ ตาเราปลูกไว้ อันนี้ก็เรียกว่าผักไทรค่ะพี่น้อง กรอบแล้วก็บ่ขมนะคะ บ่ขมแห้งอะค่ะพี่น้อง แล้วก็กรอบนำนึงค่ะ แล้วก็ปลูกให้มันขึ้นไว้จั่งซี้ล่ะค่ะ ตามธรรมชาติของมันนะคะ นี่ก็มาลักเก็บของเราดูล่ะค่ะ เพราะว่ามันกินบ่ทัน คนกินบ่ทันนะคะเนาะ นกก็มาเจาะมันแหน่หน่วยสุกมันมันค่ะ งามงามได้อีกละหน่วยหนึ่งค่ะพี่น้อง อุ้ย นี่แซ่บเด้อค่ะ กินกับลาบเป็ด น้องจัดเปิดกินข้าวกันหมู่แล้วค่ะพี่น้อง กินเองแล้วนะคะ มึงขา ขามันออกดอก อากาศค่อนข้างเย็นค่ะพี่น้อง กินเองบ่ยอมให้แม่ป้อนนะคะ อ้ำ โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เก่งจังเลย อืม อืม เป่าด้วยนะ เป่าก่อนด้วยนะ อุ้ย ใครอะลูก พี่อิง อืม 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 อร่อยไหมครับ เยี่ยมไหม
มัม
โอ้โห เรียกพี่อิงกับพี่ใบบัวกินข้าวสิลูก ไม่ให้กินเหรอ กินไหมพี่อิงกับพี่บัว อุ้ย อร่อยจังเลย ต้มเป็ดของแม่นุ้ย โอ้โห
พี่อยากได้ลูกแม่ ส่งมาให้พี่น้ำแน่
หมูบอกเขาบอกว่าโต๊ะหมูน่ะจะโต๊ะหมู
น่ารัก
ขึ้นไปเลยขึ้นไปลูกขึ้นไปเลย
ช่วงนี้แบบตอนนี้แบบเป็นดาวตอกตอก
นะคะเขาดูกล่อง
บ่บ่ได้เล่น TikTok เลย
เขาดูกล่องเลย
ก็อย่าลืมส่งให้นะแมวแมวน่ะ
เขาสิบสามเลยอุ๊ยกล่องไม่รู้นะ เออ
อืม
เดี๋ยวก่อน
ถ้ามีข้าวเหนียวนี่สุดยอดเลย
มีแต่เดี๋ยวรีบพักเลยสวย
อ้าวมีมีข้าวเหนียวแล้วนะสิ
ไปอีกบ่
บ่ทันรู้เลยลูกตาแต่ละมื้อจักสิซื้อหยังเลาว่า
แบบแม่
ทอดไข่ได้บ่แซ่บดี
แล้วแต่
แซ่บบ่ ใบบัวกับอิงอิง จัดแฮนนี่ยังอะ
เนี่ยบอ
อืม
มือปาก
เนี่ยบอ เอา